การจ่ายเงินปันผลของบริษัทให้กับสหกรณ์ผู้ถือหุ้นในครั้งนี้ ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะเป็นการจ่ายเงินปันผลจากผลประกอบการของบริษัทให้กับสหกรณ์ผู้ถือหุ้นทุกสหกรณ์ได้เป็นผลสำเร็จนับตั้งแต่บริษัทตั้งมาเกือบ ยี่สิบเจ็ด ปีผมในนามของคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้บริหารและพนักงานทุกคนรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นให้กับขบวนการสหกรณ์ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้หากปราศจากแรงสนับสนุนของทุกฝ่าย โดยเฉพาะสหกรณ์ผู้ถือหุ้นและใช้บริการ ที่สำคัญ ผมขอขอบคุณสหกรณ์ผู้ถือหุ้นทุกสหกรณ์ ที่ให้ความเชื่อมั่นและอดทน เฝ้ารอมาอย่างยาวนานแม้จำนวนเงินปันผลในครั้งนี้ จะเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากนัก แต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและก้าวต่อไป คณะกรรมการที่ปรึกษาผู้บริหาร และพนักงานทุกคนขอยืนยันว่า จะทำงานกันอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อสร้างความมั่นคงและความเจริญให้กับบริษัทอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน ต้องขอความร่วมมือจากสหกรณ์ผู้ถือหุ้น ขอให้หันมาช่วยกันใช้บริการประกันชีวิต กับบริษัทสหประกันชีวิตซึ่งเป็นบริษัทที่พวกเราขบวนการสหกรณ์ร่วมมือร่วมใจตั้งขึ้นมาสำหรับพี่น้องชาวสหกรณ์ เพื่อป้องกันความเสี่ยง และสร้างสวัสดิการที่มั่นคงอย่างยั่งยืน ให้กับสหกรณ์และสมาชิก เมื่อบริษัทมีผลประกอบการที่ดี มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก ก็จะส่งผลตอบแทนให้กับสหกรณ์ผู้ถือหุ้นในรูปแบบของเงินปันผล และเบี้ยประกันที่ถูกลง ของสมาชิกสหกรณ์ที่ใช้บริการ สมดังเจตนารมณ์ที่จัดตั้งบริษัทขึ้นมา ขอบคุณในความเชื่อมั่น มีวันนี้เพราะสหกรณ์และสมาชิกทุกท่านขอบคุณครับ